สวัสดีครับทุกๆคนกลับมาพบอีกแล้วครับ เจอกันอีกแล้วหนีไม่พ้นอาหารอร่อยๆอีกเช่นเคย ส่วนของร้านอาหารที่จะพาไปรีวิววันนี้นั้น ก็ไม่เชิงลึกลับหรอกครับ แต่อยู่ในโซนที่คนไม่พลุกพล่าน คนก็เลยไม่คิดว่าตรงนี้มีร้านด้วยเหรอ ร้านอยู่หลังโบเบ้ทาวเวอร์ คนแถวนี้รู้จักกันดี ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวจินตนา ส่วนพิเศษแตกต่างจากร้านอื่นยังไงนั้นไปชมกันเลยครับ เอาเส้นเล็กทุกอย่างชามหนึ่งครับ ครับผม เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรมาครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัว
เดี๋ยวเนื้อชิ้นสดเปื่อยน้ำตกค่ะ
ทำไมถึงใส่เก๋ากี้ด้วยครับ เป็นแบบจีนนะครับ
ค่ะ ตุ๋น ใส่ไข่ขาวใส่เกาขี้ตุ๋นยาจีน
ถ้าสังเกตดีๆจากในหม้อ จะเห็นได้ว่าเขาใส่กระเทียม และสิ่งที่ไม่คุ้นตาสีเหลืองเป็นชิ้นใหญ่ๆ นั่นคือสับปะรดครับ ทีแรกที่ผมเห็นผมก็สงสัยในรสชาติทันที ว่าน้ำซุปร้านนี้มันจะมีรสชาติยังไงนะ มีทั้งเครื่องยาจีนแล้วก็ใส่สับปะรดอีก ก็ได้แต่คาดเดารสชาติไปต่างๆนานา ส่วนรสชาตินั้นเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังแล้วกันครับ มาถึงไฮไลท์แล้ว นี่คือหม้อเนื้อตุ๋น ทำไมถึงเป็นไฮไลท์ เพราะหม้อนี้เนื้อที่ตุ๋นอยู่ คือเนื้อน่องลาย เนื้อนุ่มรสชาติอร่อยมาก ครับ ร้านนี้เป็นเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวสไตล์ต่างจังหวัด ที่มีถั่วงอกโหระพาพริกกะเหรี่ยงแล้วก็กะปิ ส่วนขวดสีชมพูนั้นนั่นคือเต้าหู้ยี้ ไว้ปรุงรสชาติกับก๋วยเตี๋ยว ผมชอบมากเลย ชามนี้หกสิบบาท ที่คีบอยู่นี้คือเนื้อตุ๋น เป็นส่วนเนื้อน่องลาย ตุ๋นมาได้นุ่มมาก ไม่เหนียวเลย ส่วนเนื้อสดก็นุ่มเช่นกัน และลูกชิ้นเป็นแบบเนื้อวัวอย่างดี แป้งน้อยๆ เคี้ยวแล้วสู้ฟัน ส่วนเส้นนั้นเป็นเส้นแบบหนา ลวกมานุ่มและให้เยอะมาก และรสชาติน้ำซุปที่สงสัยกัน สับปะรดที่เขาใส่มันไม่ได้ไปเปลี่ยนรสชาติน้ำซุป แต่เขาใส่เพื่อให้เนื้อมันนุ่ม แล้วก็นุ่มมากจริงๆ
พี่เนื้อตุ๋นนี่ใช้ส่วนไหนอะครับ
เนื้อน่องลายค่ะ
เป็นส่วนเนื้อน่องลายเหรอ
เนื้อน่อง เนื้อน่องเนื้อน่อง
เนื้อน่อง
สามชั้นมันจะมัน
อืมไอ้ที่นิ่มๆเอ็นเอ็นนั่นคือเนื้อน่อง
น่องอันนั้นเอ็นสลับเนื้อเขาเรียกน่องลาย
อ๋อเนื้อน่องลาย นี่มีใส่เกากี้และใส่อะไรบ้างอะครับ
แผ่นขาวค่ะ
อะไรนะครับ
แผ่นขาว
คืออะไรอะครับ
ยาจีน แผ่นขาวคนจีนเขาจะรู้ว่าแผ่นขาวเขาเรียกอะไร ก็เรียกแต่แผ่นขาว
แผ่นขาว
ผมคิดว่าแผ่นขาวที่ว่านี้น่าจะเป็นห้วยซัว
แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปต้มอย่างนี้นะครับ
รสชาติของน้ำซุปที่ร้านก็ไม่ออกจีนนะ อธิบายยาก แต่รสชาติคืออร่อยเลย
อ๋อมีสับปะรดด้วยเหรอครับ
สับปะรด ทำให้เนื้อมันเปื่อยง่ายเปื่อย
อ๋อให้มัน ให้มันนุ่มเร็ว
แล้วเรา เนื้อเรามาลงหม้อก่อนแล้วค่อยไปหั่น
ร้านเปิดปิดวันไหนบ้างครับพี่
เปิดจันทร์ถึงเสาร์ค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงเหรอครับ
ปิดวันอาทิตย์ เจ็ดโมงก็
กี่ ก็ขายแล้ว
ใช้ได้ขายได้ถึงบ่ายสามโมงค่ะ
อ๋อ ถึงบ่ายสามโมง
จ้ะ
เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่
นานแล้วนะ ก่อนโบเบจะขึ้นแต่ก่อนขายอยู่ด้านนอก
กี่สิบปีแล้วครับ
เอ่อ
จำไม่ได้แล้ว
เป็นสามสิบปีได้
นี่คือราคา ร้านเปิดจันทร์ถึงเสาร์ เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสอง แผนที่อยู่ด้านล่างกด สาม จุดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ คลิปมาใหม่จะได้รู้ทันที สัปดาห์หน้าจะเป็นร้านอะไรนั้น โปรดติดตาม วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม
สตีฟูดคือกินข้าวข้างทางแต่ถ้าเธอว่างเราอยากกินข้าวข้างเธอ